อาหารสำคัญสเปกันชง เนื่องจากมีจุดประสงค์ให้เราทุกคนสุขภาพดี อาจารย์นงรัตน์ท่านมาสอนสั่งทุกที
ยอดเรือน
ให้มีทั้งสุขภาพดีรวมทั้งจิตดีและมีวินัย
สันกง
มารวมใจให้เป็นพลัง บอกต่อแบ่งปัน ให้มันได้ดังกระหึ่ม
หีหวานเปิ้นชื่อ
ว่ายังมีคนดีที่พอจะพึ่ง พวกเราจึงได้ตราตรึง ที่พึ่งของกายและใจ จิตดีกายดีเรามีขึ้นได้ อาจารย์สริยาบรรยาย ให้เรานั้นมีจิตด
ทำไมเขา
ี
ล่อจื่อน้องอ่ะ
เกิดมาเป็นคน ความโลภความหลงย่อมมี
หวานได้จื่อหีหวานสักหน่อย
ให้เรานำจิตที่มีมาสร้างความดีและมีคุณธรรม
หีหวาน เปิ้นจื่อไร
ประธานชัยวัฒน์ก็เป็นคนด
กุซี ไม่ให้หน่อยเด้
ีประสบการณ์นั้นก็มากมี
ของตัวนำหน้า
แผนดีและมีสุขใจ ไม่เจ็บไม่จน
อันชิสา
ทุกคนไม่ว่าหญิงชาย
อันชิสา
ให้เลิกกับตัวกับใจไม่เน้นการขายให้สร้างความดี จะเดินตามไปไม่มีข้อแม้ หากท่านยังอยู่ดูแล ไม่แค่แม้ใครจะมอง เรามารวมกายล้อมใจให้ไทยทั้งผอง รวมใจของญาติพี่น้องให้ไทยทั้งผองจะได้สบาย จะเดินตามไปไม่มีข้อแม้ หากท่านยังอยู่ดูแล ไม่แค่แม้ใครจะมอง
อีนี่ถ้าเป็นโรคจิตนี่
เรามารวมกายล้อมใจให้ไทยทั้งผอง รวมใจของญาติพี่น้องชาวไทยทั้งผองจะได้สบาย
อีนี่ถ้าเป็นโรคจิตนี่กินแต่หีหีหี เนี่ย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ก็คุยกับมันกับมันคุยแบบ
โอ้
ะ
เปื่อนนอกกูที่จะขำหี
โหบทเพลงนี้เพราะมากเลย แล้วก็เป็นบทเพลงที่มีความหมายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมงานจิตประภัสสร จากจังหวัดพะเยา จังหวัดเชียงราย จังหวัดน่าน มีความประทับใจบทเพลงนี้ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับนักร้อง เสียง อันไพเราะ แล้วก็จะนำบทเพลงนี้นะครับลง YouTube ในทีมงานจิตประภัสสร จังหวัดพะเยา จังหวัดเชียงราย แล้วก็ จังหวัดน่าน จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กระผมบรรจงวงศ์ณรงค์ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีครับ